สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทางซีมี.มีค่ะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะสำหรับดวงคนที่เกิดวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์ค่ะ3วันนี้นะจะดวงดีในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภนะคะแต่ไม่เหมาะที่จะลงทุนเพิ่มนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันพุธแล้วก็วันพฤหัสบดีเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าการงานจะราบรื่นนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของสุขภาพค่ะสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีฟ้าสีเขียวสีดำแล้วก็สีม่วงแล้วเครื่องประดับที่จะเสริมดวงจะเป็นไข่มุกเป็นคริสตัลนะคะแล้วก็เป็นเครื่องเงินไม่ว่าจะเป็นสีสันนะคะของการแต่งกายก็ดีนะคะคือสีมงคลหรือเครื่องประดับนำโชคก็ดีสิ่งเหล่านี้จะเป็นการเสริมดวงให้คุณโดยอัตโนมัติเลยทีเดียวสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำการสักการะบูชาในรอบสัปดาห์นี้ก็มีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณพระพิฆเนศค่ะแล้วก็องค์ปิยมหาราชนะคะที่ทุกท่านสามารถขอพรในเรื่องต่างๆที่ท่านต้องการนะแล้วคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะหรือเกิดวันนี้เราต้องการทำบุญเพื่อ ให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะคะขอเน้นที่การทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการบริจาคโรงทานหรือการไถ่ชีวิตสัตว์ค่ะตรงนี้จะได้อานิสงส์อย่างมากมายเลยนะก็คือว่าจะทำให้ชีวิตเรามีความมั่นคงมีอยู่มีกินมีความอุดมสมบูรณ์นะคะมีความพรั่งพร้อม อาหารค่ะที่เราจะใส่บาตรนะคะหรือเลี้ยงพระก็ดีขอให้มีของสำเร็จรูปนะจะเป็นกาแฟ 3 in 1 ก็ได้รังนกนะคะน้ำผลไม้นมกล่องได้หมดเลยอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสะดวกสบายมีความราบรื่นอย่างรวดเร็วเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะรวมถึงในเรื่องของการสร้างฐานะด้วย มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นค่ะว่าเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 194 แล้วก็ 33 รอบนี้ค่ะตัวเน้นค่ะเลข 1 เข้ามาในหลักร้อยบนนะคะแต่ว่า เข้ามาใน2ตัวบนของชุดวินด้วยเช่นกันนะคะชุดวินเนี่ยจะมีเลข 9 กับเลข 4สำหรับในช่วงเวลา 18.30 น.ค่ะเลขที่ออกคือ 768 แล้วก็ 54 รอบนี้ตัวเน้นเลข 5 ค่ะเข้ามาในหลัก 10 ล่างนะคะแล้วก็ยังเข้ามาในชุดจับคู่ค่ะชุดจับคู่เนี่ยเข้า2ตัวล่างตรงๆเลยนะคะคือเลข 54 ส่วนช่วงเวลา 19.30 น.เลขที่ออกคือ 434 แล้วก็ 89 รอบนี้ตัวเน้นเลข 3 เข้ามาในหลัก 10 บนค่ะแล้วก็ยังเข้ามา2ตัวบนของชุดวินนะคะชุดวินเนี่ยจะมีทั้งเลข 3 แล้วก็เลข 4 เลยทีเดียวล่ะค่ะ เราจะมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด็ดประจำวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะในช่วงเวลา 17.30 น.เนี่ยชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 6 เลข 4 เลข 2 เลข 7 เลข 8 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 6 ค่ะสำหรับชุดจับคู่นะ 10 13 15 19 06 36 56 แล้วก็ 96 ส่วนในช่วงเวลา 18.30 น.ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 7 เลข 1 เลข 4 เลข 6 เลข 8 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 7 สำหรับชุดจับคู่ค่ะ 30 32 35 39 07 27 57 แล้วก็ 97ส่วนในช่วงเวลา 19.30 น.นะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 2 เลข 1 เลข 0 เลข 7 เลข 8 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 2 สำหรับชุดจับคู่นะ 63 64 65 69 32 42 52 แล้วก็ 92 อันนี้เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์เลยนะคะ อย่าลืมหมั่นทำบุญ อย่าลืมทำจิตใจให้ปลอดโปร่งนะคะทำจิตใจให้มีแต่ความ บุญนะคะ มีแต่กุศลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ย มีในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตได้ มีสิ่งดีๆเข้ามาในตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็การทำทานอย่างหนึ่งนะ ให้พยายามทำทานกับคนที่เขาด้อยกว่าเราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอานิสงส์อันหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีอยู่มีกิน แล้วก็รวมถึงการเงินสะพัดคล่องมือและโชคลาภด้วยเช่นกันพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับจันรักทางช่องทางซีมี.มีค่ะ วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงโชคดีรับทรัพย์รับโชคกันค่ะ สวัสดีค่ะ